เพื่อนหลังมาตอนไหนวะ ผมอยู่กับพี่ปื้มแบบ ใจเย็นพี่เราไหวเราไหว เราไหวแค่นั้นแหละ ไปไหน เกินไปไม่มาดิเอามาดิเอา สั่งเก็บปืนรัวๆ
โอ้ยโปน ไอ้บอดีสารเลเกิน โอ้โหไอ้บอดีเลยจัด โอ้ยโปน มาเหล่าหน้าตัวหนึ่ง ดูขวาหน่อยนะ โดนไม่หนึ่งฮัลโหลดาวหนึ่ง มีนะมีนะฮัลโหลข้างหน้า สวยสองตัวสองตัว
เฮ้ยบ
มันอยู่บนคอนเทนเนอร์น้ำเงิน ดาว
เพื่อนที่ดาว
ตัวเดียวน้องตัวเดียวตัวเดียวฮัลโหลนะตัวเดียว
Double kill. Double kill. Triple kill.
ทำไมยิงไม่โดนวะ โอ้ยโปน
First blood.